สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะหนุ่มๆ
บ
โอ้โห วันนี้ห้องรับแขกข่าวสวนเราค่อนข้างอบอุ่นสดใสเลยทีเดียว มีหนุ่มๆมาหาถึงแปดคนเลยทีเดียว
ครับ
ก่อนอื่นคือน้องๆจากวง Chance
Chance
อ่า เยอะมากเลยแนะนำตัวกับแฟนๆหน่อยค่ะอ่าเริ่มเอาช้าๆนะคะเพราะว่าเรามีถึงแปดคนทีเดียว อ่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผม C Game ครับ
ซีเกม
สวัสดีครับ นิวครับ เต็มครับ
ชัยทัศน์ครับ
บอบอสครับ
ลำครับผม ยิมกี้ครับ
โชตะครับ
โชตะโอ้โหแปดหนุ่มๆแปดคน ก่อนอื่นถามก่อนว่าเราทั้งแปดคนมารวมตัวกันเป็นวง Chance ได้ยังไงที่มาที่ไปอ่ะใครจะเป็นคน
ครับ พวกเราทั้ง แปด คนมาจากการประกวดนะครับ จากรายการ La Banda Thailand นะครับ ของ ที วี Thunder นะครับ ก็เป็นการเอ่อเฟ้นหาบอยแบนด์นะครับ ก็คือเวลาเข้ามาประกวดก็จะต้องผ่านรอบออดิชั่น ผ่านสาวๆสามร้อยคน แล้วก็จับกรุ๊ปมาเรื่อยๆครับ ก็แข่งมาหลายรอบเหมือนกัน
ใช่ทุกปีก็จะมีคนตกรอบตกรอบไปทีละคนอะไรเงี้ยครับ ใช่ก็สุดท้ายก็คือรวมกันมาได้เป็นแปดคน
แปดคน
ใช่ครับ แต่ว่าจริง ๆ แล้วความ format ปกติเขาเอา ห้า คน
อ๋อเอาห้าคนแล้วทำไมมีมาเพิ่มอีกสามหนุ่ม
แต่ว่าด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นมาเรื่องเกี่ยวกับการสวรรคต
อ่า
ของก็คือไม่สมควรที่จะมีการแข่งขันต่อ
อ๋อ
เพราะเพราะว่าแบบเพราะการแข่งขันเนี่ยมันจะต้องมีการกระตุ้นให้คนมาโหวตแบบว่าเป็นจัดเป็นคอนเสิร์ตขึ้นมาครับ ซึ่งทางทีวีธันเดอร์เลยเห็นว่ามันไม่สมควรที่จะจัดขึ้นฉะนั้นก็ผลสรุปก็คือเป็น แปด คนที่เข้ารอบ final ทั้งหมดเป็นบอยแบนด์ครับ
ก็เลยกลายเป็นบอยแบนด์ที่ถือได้ว่าเยอะที่สุดแล้วในตอนนี้
ใช่ใช่
บอยแบนด์ค่ะมารวมตัวกันเป็นวง Chance ถามถึงชื่อวงหน่อย มันมีเลขแปดอยู่ตรงกลางชื่อด้วย ก็คือทั้งเราทั้งแปดคนทำไมถึงเป็น Chance คะ
ครับผม Chance นี่
ใช่ คือเราคือเรามองว่าการที่เราได้มารวมตัวกันคือโอกาส
เออ
ใช่ครับ แล้วก็ทั้งในเนื้อเพลงทั้งทุกอย่างเกี่ยวกับวง Chance คือมันคือมันคือโอกาสทั้งหมดนะ
โอกาสที่เราได้รับจากจากทางรายการแล้วก็เป็นโอกาสที่เรารับจากแฟนคลับอะไรเงี้ยครับแล้วก็เป็นซิงเกิลแรกของเราก็เป็นการรวมวงเราก็อยากจะขอโอกาสจากทุกๆคนด้วยนะครับ อยากจะให้แบบช่วยกันเอ็นดูเรา
ใช่ครับ แล้วก็เลขแปดก็คือสื่อว่าพวกเรามี
แปดคน
แปดคนใช่
เวลาไปไหนมาไหนก็ค่อนข้างอบอุ่นเลยทีเดียวเนาะ
ใช่
ไปแปดคน
เรียกว่าแน่นครับ
แน่นต้องเรียกว่าแน่นเลยใช่ไหม
ความความจริงแล้วแน่นแน่นเพราะว่าหนึ่งคนของเราเนี่ย
อะไรครับ
เกือบเทียบเท่าสองคนครับ นี่ก็
แบบว่านั่งรถตู้จะเบียดเบียดนิดนึง
มาแปดแต่เหมือนมีสิบ
เรียกว่าตอนนี้เราก็มีคือแต่ละคนมีแฟนคลับค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวใช่ไหมคะใครเรียกว่าใครในแปดคนนี้ใครฮอตสุดคะ
นี่
น่าจะเป็นนี่แหละ
เขาเป็นดีเจออนไลน์นะครับ
ครับ
ฮอตสุดเลยนะคะ
ไม่ไม่ไม่หรอกครับก็
โอ้
คนที่มันเปิดแอร์ทุกวันเลย
โอ้โหยูกี้
ผมมือหน่อยผมมือหน่อย
ในที่สุดเขาก็พูดแล้วนะครับ
คือฮอตฮอตเพราะอะไรครับ
เพราะว่าร้อนครับ
เฮ้ย
อ๋อก็อ่าตอนวันเกิดก็แฟนคลับเขาช่วยกันอวยพรในทวิตเตอร์ครับเป็นแท็กก็พุ่งติดอันดับหนึ่งอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็คือช่วยๆกันจากเพื่อนๆด้วยอะไรเงี้ยครับ
อ่าใช่
ไอ้หนุ่มๆใครอายุน้อยสุดใครเป็น
นี่เลยครับ
ยิมกี้
ยิมกี้
ยิมกี้ทำไมชื่อ
ยิมกี้
แปลว่าอะไรอ่ะ
คือคือยิมแปลว่าแบบอดทนในภาษาจีนแต้จิ๋วครับกี้เนี่ยคือแบบพ่ออยากให้แบบชื่อพี่น้องมันคล้องจองกัน
ใช่ครับ
มาเพื่อให้ทุกคนอดทนกับเขา
กี้คุกกี้
ไม่ใช่
กิมกี้กิมกี้กิมกี้อายุเท่าไหร่ครับ
อายุเท่าไหร่คะ
อ๋อสิบแปดครับเดือนหน้าสิบเก้าครับ
ให้พี่ทายว่าใครอายุมากกว่ายิมกี้
มากกว่าเท่าไหร่
มากมากสุดก็ได้
มากสุดมากสุด
อ่ะผมไป
พี่กล้าทาย
ยี่สิบสี่ครับยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่เยอะสุด
พี่กล้าทาย
ถ่าย
พี่ลองมองดีๆ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาหลบสายตา
เพราะอะไรเราถึงถามคำถามนี้ครับบอกเข้าไป
พี่เต็มครับพี่ใหญ่เรา
อันเนี้ยอันเนี้ย
เต็มครับเต็มอายุมากสุดครับ
มากสุดครับ
แต่ที่พี่มองไปทางนั้น ก็ไม่ได้แปลกอะไรครับทุกคนก็คิดแบบนั้นครับแล้วน้องก็โตไวครับ
ไม่
อันนี้เพิ่งจะยี่สิบครับ
จริงๆแล้วเขามีหนวด
อ๋อเลยทำให้เขาดูโตกว่า
ใช่ใช่
ได้รับออดิชั่นว่าไงนะคะเจอครั้งแรกว่าไง
ผมผมมีไหว้ก่อนเลย ผมนึกว่าสามสิบแล้วนึกว่ารายการก็แบบ open อายุ
เกินไปเกินไป
เออพี่เราเล่น
อันนี้แค่มีหนวดเฉยๆถ้าตัวหนวดใสกว่าพี่นิว
โอ้ยเอาดิเอาดิ
แต่คนนี้เป็นสายร้องเพลงเพราะมากคนญี่ปุ่นคนญี่ปุ่น
ไอ้
แต่ลูกครึ่งญี่ปุ่นครับ
แนะนำตัวพี่ญี่ปุ่นหน่อยพี่
あのはじめまして
แปลว่าครับ
แปลว่าสวัสดีครับ
เออ
โชตะเดส
โชตะครับ
よろしくお願いします
ก็ขอบคุณมากครับข่าวข่าวสดที่ให้พวกเรามาวันนี้
ธรรมดา
ร้ายร้าย
โอเค
หรือว่าเป็น
มาที่ผลงาน หลังจากที่เราเป็นรวมตัวกันเป็นวงวงแชทแล้วเราก็ต้องมีผลงานเพลง เป็นซิงเกิลแรกของวงเรา ชื่อว่า
ไม่
ไม่ต้องคาดหวังครับ
เป็นยังไงคะไม่ต้องคาดหวังเพลงช้าหรือว่าเพลงเร็ว
เป็น
เพลงก็จะมีทั้ง
มันจะมีสอง beat ในเพลงเดียวครับ
ใช่คือเพลงนี้จะเป็นป๊อปร็อกครับ
อ๋อ
แล้วก็ในแต่ละท่อนก็จะมีแบ่งสไตล์เป็นของแต่ละคนเหมือนกัน
ใช่
ก็จะมีทั้งท่อนช้าท่อนเร็วเลย
ท่อนแรป
แล้วก็มีท่อนแรปด้วย
พี่เต็มแต่งเองนะครับผม
พี่เต็ม
พี่เต็มแต่ง
ใช่
ครับ
เพลงไม่ต้องคาดหวังนี่คือหรือว่าแต่งท่อนแรป
แต่งท่อนแรป
ถ้าเกิดเกรงว่าถ้าแต่งทั้งเพลงนี้แบบ
เกรงว่าพวกผมจะร้องกันไม่ได้
แสดงว่าเต็มก็ต้องแรปเองด้วยป่ะ
ใช่
แล้วถ้าเต้นพี่เต้นก็คิดเหมือนกัน
ใช่
คือท่าเต้นทั้งหมดของเพลงนี้
ใช่
นี่ไม่ธรรมดาความสามารถครบเครื่องมาก
ถูกต้อง
สมกับเป็นพี่ใหญ่ของวง
ร้องเพลงก็ร้องเพราะมาก
พี่พี่ใจเย็น
น้องชมน้องชม
ออนวันออนวัน
อ่ะอยากให้พูดถึงไม่อะไรนะไม่ต้อง
ไม่ต้องคาดหวังครับ
เนื้อเนื้อหาเพลงเกี่ยวกับอะไรยังไง
เพลงชื่อไม่ต้องคาดหวังนะครับ แต่ว่าความหมายเนี่ยแปลว่าจริงแล้วความหมายมันคืออยากจะขอโอกาสจากแฟนเพลงสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยครับเป็นคล้ายๆกับชื่อวงเลยก็คือ ก็คือฉันขอโอกาสจากเธอแค่สักครั้งไม่จำเป็นต้องคาดหวัง แต่จะขอจริงจังให้เธอดูได้เป็นเนื้อเพลง
ใช่ครับ
วันนี้ก็คือมันต้องมีเต้นด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
จะโชว์ได้ไหมเนี่ย
สักสักท่อนหนึ่งก็ได้ครับวันนี้ลองดูหรือว่า
เกรงว่าในห้อง
เอาเป็นตัวแทนนะครับ
เต้นแบบนั่งได้ไหมพี่
เต้นแบบนั่งเหรอ
เอาเอาตัวแทนหนึ่งคนก็ได้ไม่งั้นมันจะเดี๋ยวมันจะเบียด
อ่านิดนิดหน่อยหน่อย
เต้นแบบนั่งหน่อย
หน่อย
อันนี้คือเราจะแรปเต้นแรปให้ดูเหรอ
เต้นแล้ว
เต้นเต้น
เต้นเต้นเต้นแล้วก็ท่อนฮุก
อ๋อท่อนฮุก
นั่งเต้น
นิดเดียวนิดเดียวแบบ sample
อ่ะลองลองสิ
ร้อง
อ่ะเอาช่วยช่วยกัน
One two three four five
ฉันขอโอกาสจากเธอแค่สักครั้ง และไม่จำเป็นต้องคาดหวัง แต่จะขอจริงจังให้เธอดู
หน่วยกล้าตาย
กล้าตายครับ
ความจริงอยากให้เต้นกันทุกคนนอกจากพื้นที่เราแค่ไปหน่อยอาจจะเต้นกันเพลงนี้ปล่อยไปหรือยังคะ
ปล่อยเรียบร้อยเรียบร้อย
ปล่อยเป็นเขาเรียกว่าเป็น
ช่วงโปรโมท
ช่วงโปรโมท
ใช่ช่วงนี้ก็หาฟังได้ใน YouTube ก่อนครับ search search ใน YouTube ได้เลยว่าไม่ต้องคาดหวังส่วนรหัสดาวน์โหลดเนี่ยเดี๋ยวจะตามมาทีหลังครับ
เรียกได้ว่าตอนนี้เราก็เหมือนเป็นศิลปินเต็มตัวได้โอกาสเดินสายเรื่อยๆเป็นไงบ้างเอ่ยความฝันในสู่ความฝันของแต่ละคนก็เป็นจริงแล้วใครอยากจะมีอะไรเล่าไปเอ่ยเกี่ยวกับใครมี story อะไรไหม
อ๋อเอาเอาเป็นผมก็ได้ครับ คือคุณแม่ของผมครับไปเขาเขาเขาจะไปฝากเงินที่ธนาคารครับ แล้วทีนี้พอฝากเงินก็ต้องเขียนแบบว่าเขียนจำนวนแล้วก็เซ็นลายเซ็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ พอคุณแม่ผมไปยื่นให้พนักงานครับเขาก็บอกว่าเออคุณแม่เอาไม่ต้องเอาเป็นลายเซ็นคุณแม่ก็ได้ ขอเป็นลายเซ็นคุณลูกแทน
เริ่มมีคนรู้จัก
เขาติดตามเขาติดตามรายการอยู่
แต่ที่พีคกว่าครับพี่เต็มฮะ
อ่ะพี่อีกแล้วพี่เต็มคนนี้อีกแล้ว
จริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องที่ทั้งดีใจแล้วก็น่าเศร้าเลย
ทำไมอ่ะ
เพราะก็เดินแบบเดินเที่ยวปกตินะครับ ก็มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งก็หน้าตาน่ารักก็เข้ามาเอ้ยพี่เต็มอะไรเงี้ยก็จะเอ้ยจำเราได้ก็เข้ามาใกล้ก็พี่ C'GAME ไม่มาเหรอครับขอบคุณครับน้องที่จำได้แล้วก็
ก็ยังดีก็จำเพื่อนในวงได้
อย่างน้อยก็จำได้
จำได้
ก็ขอขอบคุณครับที่อุตส่าห์ทักกันวันนั้นนะครับ ตั้งแต่พบกันวันนั้น
ใจจริงใจหน่อยพี่
อ่าเหมือนกัดฟันนิดนึง
นี่ไงหนุ่มฮอตเห็นไหมขนาด
เขา born to be เน็ตไอดอลแล้วครับ คือตั้งแต่คลอดมาพยาบาลก็ชอบทั้งโรงพยาบาลเลย
แจกลายเซ็นตั้งแต่อยู่มัธยมเลยครับ
ครับ
โอเคครับผม ก็ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ ทาง Facebook แฟนเพจ Labanda Thailand ครับผม แล้วก็ Channel ใน YouTube ครับ ที วี Thunder Official ครับ
ฝากเพลงซิงเกิลแรกของเรานะครับ ไม่ต้องคาดหวังด้วยนะครับ ยังไงก็ไป search ฟังกันได้นะครับ แล้วก็เร็วๆนี้นะครับมีข่าวดีแน่นอนนะครับ พวกเราทั้ง แปด คนก็จะ
มีซิงเกิลที่สองครับผม
ในกลาง
กับ จี เอ็ม เอ็ม Grammy นะครับกลางปีนี้ได้ฟังกันอย่างแน่นอนครับผม
ใช่
ปิดท้ายด้วย เพลงร้องเพลงกันหน่อยไหมคะ
ได้โอเคได้
เราไหนๆเรามาทั้งทีเราจะให้เต็มร้องคนเดียวเต้นคนเดียวได้ยังไง
เออใช่ใช่มัน
ได้ครับ
ได้ครับ มา มา
ร้องยังร้องอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ใช่เต้นทำไม่ไหวครับ
One two one two three four five
ฉันขอโอกาสจากเธอแค่สักครั้ง และไม่จำเป็นต้องคาดหวัง แต่จะขอจริงจังให้เธอดู ฉันขอโอกาสจากเธอเพียงครั้งเดียวเธอเธอจะเลี้ยวมามองว่าฉันจริงๆนั้นเป็นยังไง ต่อให้ต้องบุกน้ำลุยไฟ ฉันก็ยอม
ขอมาโอเคขอบคุณหนุ่มๆมากเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย